เราคิดถึงพ่อไหมสามสิบปีแล้วไม่เจอ
เนี่ยผมว่าผมที่รับบาทนี่ เดี๋ยวไปไหนนอนเลยพอเออวันนี้
ดีใจแหละ ใจก็คิดถึงกันแหละ
กุ้ง อดีตนักโทษต้องคดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่อายุ สิบเก้า จนได้ฉายาที่โจษจันในคุก กุ้งใต้ราว โดนจับกี่ครั้งเขาก็บอกตำรวจแต่ว่าอยู่ตัวคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องไม่ต้องโทรบอกใคร แต่การโดนจับครั้งล่าสุดเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เมื่อจ่าเอี้ยงดาบตำรวจสนธยาขุนทองปาน พยายามประสานหาครอบครัวกุ้งจนเจอ
นะครับถึงกับมาเช็คทะเบียนราษฎร์เขาเลยฮะเผื่อว่ายืนยันตัวตนเขามีสามคนพี่น้อง
สามคนพี่น้องมีคนกลางเสียไปแล้ว
อ่าถึงกับถึงกับ พ่อพี่บอกว่าพ่อพ่อแรกสถานะเอ้าเบิดเสียได้แล้วตายได้แล้วไง
ใช่พี่สาวผมเสียแล้วชื่อแก้วตา
พ่อ อ่า ถึงพอเขาโรว่าเสียแล้วเนี่ยเขาก็ร้องโอ้ออกมาไงเมื่อกี้นั่นแหละพี่ก็เลยนึกอารมณ์แบบไอ้ยะกันเห็นดูไงอืม
คือเขาไม่รู้ไงพี่เขา
ใช่ใช่เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เราไปต้องไปรู้ที่ว่าไปหาเคยบอกว่า ตึงพอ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 อยู่ได้รู้ไหม
ปอก็อยู่บันโดนนั่นแหละเมื่อเขาตามหาเดินอยู่เดินเหมือนไม่เหลือสักที
อะไรตึงปีปีปีไม่รู้อ่ะพอไปได้ติดต่อพอเลย ทำไมตึงก็
กี่ปีได้ไม่ติดต่อพอกี่ปีอะ
เกี่ยยี่ที่ไม่ได้พี่
แก่ที่ปีแล้วอ่าโดย
แล้วพี่ นานแล้วพี่ล่วง
โอ้โห นี่นะคือความคิดเขาเขาเขาว่าเขาคือตอนนี้คือเขาติดต่อใครไม่ได้เขาไม่มีพี่น้องใช่ไหม
มี
เออเนอนั่นเลยถึงกับเพียนเพียนก็เลยความรู้สึกว่าไอ้ยะมันไม่ใช่บ้างเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองพี่จะลอง
ไม่ใช่แต่ว่า
ก่อนหาข้อมูลให้
แต่ว่าเราไม่เคยได้เจอกันเลยผมก็อยากเจอเขา
อืม ใช่ใช่พี่ ใช่ใช่เข้าใจเลยเข้าใจเลย
วันนี้กุ้งได้รับอิสรภาพอีกครั้ง และเขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับมาหาจ่าเอี้ยงเพื่อขอกลับไปอยู่กับพ่อ
เราคิดถึงพ่อไหมสามสิบปีแล้วไม่เจอ
ไม่รู้เจอกับผมไม่กับผมดีนะ ถ้าผมบอกว่าไม่คิดถึงก็ ที่ยกเสียเลย
อืม
ชีวิตผมผมบอกไม่ได้เลยผมบอก เลยก็ถือว่าผมได้เจอหน้าพ่อแล้วแม่ ผมผมดีใจ ทุกวันเลยผมอยู่ในดวงผมคิดถึง คิดถึงพ่อตลอดเลย คิดถึงพ่อคิดถึงน้อง แล้วก็คิดถึงคำพูดที่ตายันบอกผมไว้ว่าเออ ออกมาแล้วให้มาห้านะเดี๋ยวจะติดต่อพ่อให้ ที่ป่าผม ลำบากอยู่กับพ่อแล้วเป็นไง ผมผมคิดตลอดเลย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อ่า พ่อ พ่อของกุ้งไหมครับนี่พ่อของน้องกุ้งไหม ครับผมฮัลโหลครับพ่อ ครับนี่จ่าเอียงครับจ่าเอียงครับ อ่าครับชายถึงเนี้ยเนี่ยครับพอดีปะเนียน น้องเขาเพิ่งออกมาครับเนี่ยเพิ่งออกมาเดี๋ยวครับผมครับ ถึงอ่าพออยากคุยกับลูกเขากับกับน้องเขาไหมครับผม อ่าครับผม เนาะน้องกุ้งอ่าลองเลย
ยี่สิบ กว่าปีที่กุ้งใช้ชีวิตกับความคิดว่าเขาไม่เหลือใครรออยู่ข้างหลัง วันนี้ความคิดนั้นมาลายหายไปแล้ว เพราะเขากำลังกลับไปหาพ่อแม่ กลับไปหาครอบครัวที่รอเขาอยู่
เมียก็มาผมที่รับบานนี่
ได้ลูกมาเลย
เดี๋ยวไปไหนนอนเลยพอเออวันนี้
ดีใจอยู่แหละ ใจก็คิดถึงกันแหละ
วันนี้กุ้งแต่งตัวหล่อหน้าตาสดใส ใจจดจ่ออยู่ที่ปลายทางก็คือบ้าน บ้านที่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหลังคาสีอะไร
ครับดีใจด้วยพอนะรอรับรอรับน้องอะไรกัน ครับครับ ครับผมครับผมครับดีใจด้วยครับพอครับครับผมโอเคครับหวัดดีครับหวัดดีครับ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 
แต่ก่อนกลับ กุ้งไม่ลืมคนที่เปลี่ยนชีวิตให้เขา
ตั้งใจอะไรกัน นะ ตั้งใจทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะมันอยู่ที่ใจ
เดี๋ยวขอให้พอโทรมาว่าผมนึกแล้ว
เออ นะแต่ถึงแล้วให้ผัวโทรมา
ครับ
นะ
ก็ก็ให้ทุกคนที่คิดว่าตัวเอง ไม่มีกาไม่มีพอไม่มีแม่ คิดได้ดีว่าที่คุณคิดนั้นคุณคิดผิดเพราะว่ายังมีคนที่ว่าอยู่ข้างคุณ มีมีแน่นอนพ่อแม่เป็นเพื่อเขาว่าไม่ถุมไม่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 ถุมลูกเราก็รอลอยเราล็อกเลย
จะ
เชื่อผม แล้วคุณก็จะได้เหมือนผมแบบนี้ ฟังแต่นี้ครับ